ข้อที่2นะครับบอกว่าเมื่อรับประทานถั่วลิสงนะครับการย่อยไขมันจากถั่วลิสงนะครับจะเกิดขึ้นที่อวัยวะใดและ สารที่ใช้ในการย่อยสร้างขึ้นจาก อวัยวะใด นะครับมี จะเกิดขึ้นอวัยวะใดนะครับสารที่ย่อยนี่เกิดขึ้น ผลิตมาจากอวัยวะใดนะครับก่อนอื่นถั่วลิสงนะ ถั่วลิสงเนี่ยก็จะเป็นพวก คาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับ คาร์โบไฮเดรตนะครับ แล้วก็เป็นพวก ไขมันเล็กน้อยใช่ไหมครับตัวถั่วลิสงนะครับดังนั้น อวัยวะที่ใช้ในการย่อยนะครับ ถ้าดูตรงนี้เลยก็ น่าจะได้อยู่นะครับก็คือเราก็ควรจะรู้เลยว่ามันย่อยจากลำไส้เล็กใช่ไหมครับเพราะลำไส้ใหญ่มันมีการย่อยไหมไม่มีนะครับอวัยวะที่ใช้ในการสร้าง ในการย่อยนะครับอันนี้ครูยังไม่เฉลยแล้วกันเดี๋ยวพาลงมาดูนี้ก่อนนะครับก่อนจะตัดสินใจว่าจะเอาข้อไหนนะครับ ปกติกระบวนการย่อยของเราเนี่ยก็จะเริ่มที่ปากนะครับที่ปากบริเวณนี้ ก็คือจะมีฟันบดเคี้ยวอาหารให้เล็กลงมีลิ้นคลุกเคล้าอาหารให้เข้ากับน้ำลายที่มีเอนไซม์สำหรับย่อยคาร์โบไฮเดรตนะครับ ตัวเอนไซม์ที่ย่อยคาร์โบไฮเดรตตรงนี้ก็คืออะไรครับ อะไมเลสนะครับตรงนี้ เอนไซม์อะไมเลสนั่นเองนะครับจากปากมาไหนต่อครับมาลำดับที่1ต่อมาลำดับที่2นะครับมาที่หลอดอาหารเขาบอกว่าเป็นท่อตรงยาวจะหดและคลายตัวเพื่อรับส่งอาหารจากปากไปยังกระเพาะอาหารนะครับก้อนอาหารก็จะไหลลงมาตามท่อนี้นะครับแล้วก็มาสู่จุดต่อไปนะครับก็คือในส่วนของกระเพาะอาหารนะครับ กระเพาะอาหารบอกว่ามีลักษณะเป็นถุงกล้ามเนื้อยืดหยุ่นสร้างกรดและเอนไซม์ช่วยย่อยโปรตีนนะครับบริเวณนี้จะเป็นการย่อยโปรตีนพวกเนื้อนะครับพวกนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยใช้พวกเอนไซม์เปปซินอะไรพวกนี้นะครับต่อไปนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ จากนี้เนาะแล้วก็ไปที่ลำไส้เล็กนะครับบริเวณนี้นะครับผ่านกระเพาะมานะครับก็จะไปที่บริเวณนี้ นี่นะครับบริเวณนี้จนถึง นี่เลยนะครับเป็นบริเวณลำไส้เล็กทั้งหมดเลยนะครับ เขาบอกว่าลำไส้เล็กเป็นท่อยาวขนาดเล็กนะตามรูปนี้เลยนะครับต่อมาจากกระเพาะอาหารสร้างเอนไซม์หลายชนิดรวมทั้ง รับน้ำดีจากตับและเอนไซม์จากตับอ่อนนะครับ บริเวณนี้ลำไส้เล็กจะรับน้ำดี จาก ตับนะครับ รับน้ำดีจากตับและเอนไซม์จากตับอ่อนสำหรับย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันนะครับบริเวณลำไส้เล็กนี่ย่อยครบเกือบทุกตัวเลยนะครับจากนั้นจะดูดซึมสารอาหารทุกประเภทเข้าสู่หลอดเลือดที่บริเวณผนังด้านในสรุปว่าบริเวณลำไส้เล็กเนี่ยจะรับน้ำดีจากตับนะครับแล้วก็เอนไซม์ จากตับอ่อนนะครับก็มาดูนะครับอันนี้นะครับลำไส้เล็กนะครับนี่เห็นไหม อวัยวะที่สร้างสารในการย่อยก็จะเป็นตับแล้วก็ตับอ่อนนะครับอันนี้ผิดที่ลำไส้ใหญ่นะครับอันนี้ผิดที่ด้านหน้านะครับที่ว่าย่อยบริเวณลำไส้ใหญ่นะครับอันนี้ผิดที่บริเวณลำไส้ใหญ่ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ1นะครับ อันนี้คือ การย่อยนะครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ต่อมานะครับจากลำไส้เล็กที่เมื่อกี้เป็นการย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วก็อาศัยน้ำย่อยจากตับแล้วก็ตับอ่อนนะครับคือตับเนี่ยจะได้น้ำดีนะครับ น้ำดีแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของเอนไซม์เนี่ยจะได้จากตับอ่อนนะครับต่อมานะครับจากลำไส้เล็กไปไหนต่อนะครับจากลำไส้เล็กก็จะไปที่ ลำไส้ใหญ่นะครับเป็นท่อขนาดใหญ่มีการดูดซึมน้ำและเกลือแร่ที่เหลือนะครับในกากอาหารกลับสู่ร่างกายมีการบีบตัวส่งกากอาหารที่ไม่มีการย่อยไปยังทวารหนักนะครับก็คือบริเวณนี้จะเนี่ยบริเวณลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการดูดซึมน้ำแล้วก็แร่ธาตุแต่จะไม่มีการย่อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ทวารหนักทำหน้าที่ขับกากอาหารที่สะสมนะครับไว้ในลำไส้นะครับส่วนปลายให้ออกจากร่างกายนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณภาพจากอจทนะครับจากอักษรนะครับอันนี้นะครับครูมาเป็นสื่อการสอนนะครับ อันนี้เป็นตับนะครับที่จะสร้างน้ำดีไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีแล้วน้ำดีสูงไปยังลำไส้เล็กนะครับช่วยให้ไขมันแตกตัวนะครับถ้าเป็นตับอ่อนเนี่ยจะสร้างอะไรครับสร้างเอนไซม์ช่วยในการย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนนะครับไขมันคาร์โบไฮเดรตในลำไส้เล็กนะครับก็คือโดยส่วนใหญ่สารอาหารนั้นจะถูกย่อยแล้วก็ดูดซึมที่บริเวณลำไส้เล็กนั่นเองนะครับถามว่าสารที่ใช้ในการย่อยมาจากไหนก็คือมาจากตับนะครับที่เป็นน้ำดีกับตับอ่อนที่เป็นเอนไซม์นั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยเฉลยเป็นข้อที่1นั่นเองนะครับสำหรับการย่อยนะครับอันนี้ก็คืออยากให้นักเรียนจำให้ได้นะครับว่าเริ่มจากปากไปหลอดอาหารไปที่กระเพาะนะครับลงมาลำไส้เล็กนะครับมีการย่อยสารประเภทต่างๆคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันได้น้ำดีจากตับนะครับมาช่วยทำให้ไขมันแตกตัวได้เอนไซม์จากตับอ่อนมาย่อยพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนะครับพอย่อยเสร็จปุ๊บสารพวกนี้ถูกส่งต่อไปยังลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่คอยดูดซึมน้ำแล้วก็แร่ธาตุแล้วก็ขับออกจากทวารหนักนะครับอยากให้นักเรียนไล่ได้เป็น step ประมาณนี้เพราะว่าข้อสอบนี้ก็ค่อนข้างออกเกือบทุกปีเหมือนกัน